สวัสดีทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pop n' Roll Podcast รายการที่จะพาทุกท่านมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสังคมผ่านมุมมองด้านการศึกษา และประเด็นที่เราจะพูดกันในวันนี้นะครับ เป็นประเด็นด้านศาสนาที่เกิดขึ้นในสังคมครับ เป็นประเด็นต้องเรียกว่าเป็นประเด็นร้อนมากๆที่ที่ดราม่ากันมาอย่างยาวนานและมีการถกเถียงกันอย่างเข้มข้นนะครับ แล้วก็พลาดไม่ได้เลยที่ Pop n' Roll เราจะไม่ทำเรื่องนี้ครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับที่ว่าถ้าครอบครัวของเรามีบุตรหลานหรือมีเด็กที่เกิดมาเป็นเด็กพิเศษครับ พิเศษในที่นี้ไม่ใช่เด็กที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาหรือร่างกายครับ หมายถึงเด็กที่มีพลังพิเศษนะครับ ที่เราจะมาคุยกันในวันนี้คือเราจะทำอย่างไร ถ้าในครอบครัวของเรามีผู้ที่เกิดมาแล้วพบว่าตนเองนั้นมีพลังพิเศษ โดยเฉพาะกับเด็กๆครับ ก่อนอื่นเรามาพูดในเรื่องแง่ของศาสนากันก่อนว่าบนโลกเราเนี่ยศาสนาจะถูกแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆครับ คือ หนึ่ง ศาสนาที่เป็นเทวนิยม กับศาสนาที่เป็นอเทวนิยม ศาสนาที่เป็นเทวนิยมคือศาสนาที่นับถือเหล่าทวยเทพพระเจ้าต่างๆนะครับ โดยศาสนาที่เป็นเทวนิยมก็จะแบ่งออกเป็นสองหมวดย่อยๆ คือศาสนาที่เป็นเอกเทวนิยมกับพหุเทวนิยม เอกเทวนิยมก็แปลตรงตัวนะครับ เอกคือหนึ่งเดียว นั่นคือการนับถือเทพเพียงองค์เดียว ก็จะได้แก่ศาสนาอิสลาม ศาสนาคริสต์ครับ ที่มีเทพ เอ่อ เรียกว่าพระเจ้า มีพระเจ้าเพียงองค์เดียว เราจะนับถือเพียงแค่พระเจ้าเท่านั้น ต่อให้ในศาสนามีการบอกเล่าถึงเหล่าเทวทูตต่างๆ แต่ แต่เราจะนับถือเพียงแค่พระเจ้าเท่านั้นนะครับ คือเป็นผู้ที่มีฤทธิ์สูงสุด มีอำนาจสูงสุดในศาสนา เป็นผู้สร้างทุกสรรพสิ่ง ส่วนศาสนาที่เป็นพหุเทวนิยมครับ จะเป็นศาสนาที่มีเทพหลายองค์ เอ่อ จะได้แก่ที่เรารู้จักกันนี้ก็จะเป็นพราหมณ์ฮินดูนะครับ โดยมีเทพหลากหลายองค์ แต่ละองค์ก็จะทำหน้าที่ที่แตกต่างกันไป ก็อยู่ที่ว่าเราต้องการ เอ่อ จะบูชาท่านในเรื่อง เอ่อ ต้องการอะไรตอบแทนนะครับ เช่นการศึกษาก็อาจจะไปบูชาพระพิฆเนศ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะมีเทพหลากหลายองค์ให้นับถือกันเนาะ ส่วนศาสนาที่เป็นอาเทวนิยมก็จะเป็นศาสนาที่ไม่มีเทพ ไม่มีการนับถือเทพ คือนับถือที่ตัวบุคคลหรือตัวศาสดาของศาสนานะครับ ก็จะได้แก่ศาสนาพุทธที่เรารู้จักกันดีนะครับ โดยในประเทศเราเนี่ยก็จะมี เอ่อ การนับถือศาสนาพุทธนิกายเถรวาทนะครับ เป็นส่วนใหญ่ ทีนี้ถามว่าศาสนาหนึ่งศาสนาเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้าง ก็จะประกอบด้วยศาสดาครับ คำสอน มีศาสดานะ มีคำสอนแล้วก็มีผู้นับถือครับ ทีนี้ถามว่าศาสนามีพระเจ้าไหม ต้องจำเป็นต้องมีพระเจ้าไหม คำตอบคือไม่จำเป็นครับ เพราะมันมีศาสนาที่เป็นอเทวนิยมไง คือไม่นับถือเทพ แต่ไม่มีศาสดาไม่ได้ อืม ศาสนาไม่มีนักบวชได้ไหมอ่ะอย่างพุทธมีพระสงฆ์ใช่ไหม อย่างคริสต์ก็จะมีบาทหลวง แต่อิสลาม ไม่มีนักบวชครับ ดังนั้นนักบวชไม่ใช่จุดสำคัญของศาสนานะ การจะเป็นศาสนาได้นะก็ต้องมีศาสดา มีคำสอน มีผู้นับถือเนาะ ทีนี้อ่ะวนกลับมาเข้าเรื่องประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นนะครับ ว่าถ้าเกิดในครอบครัวของเราเนี่ยมีผู้ที่เกิดมาแล้วเกิดมาพร้อมกับพลังพิเศษนะครับ แล้วเป็นพลังพิเศษ ที่ค่อนข้างจะ สัมผัสยาก คือไม่ได้เกิดมาแล้วเป็นแบบนักเวทที่แบบว่าสามารถเสกดินน้ำลมไฟให้เห็นเป็นรูปธรรม แต่เป็นผู้พิเศษที่บอกว่าเออสามารถระลึกชาติได้ สามารถ เออ เชื่อม จิตใจกับคนอื่นได้ หรือว่าเอ่อกับชาติมาเกิด เป็นผู้มีบุญได้รับคำสั่งจากพระเจ้าให้ลงมา ก็จะคล้ายๆกับเอ่อพระเยซูคริสต์ที่ ลงมาตามบัญชาของพระเจ้าเพื่อให้มา บอกแล้วก็ เผยแพร่คำสอน คือตอนนั้นมนุษย์เรียกว่าหลงทางเนาะ คือนับถือพระเจ้าในแบบที่ผิดๆ พระเยซูคริสต์ก็เลยถูกส่งมาเพื่อปรับความเข้าใจแล้วก็ให้กับ เหล่าชาวคริสต์ทั้งหลายเนี่ยได้เข้าใจถึงถึงถึงพระเจ้าอย่างถูกต้องนะครับ ก็ ก็จะคล้ายๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนาะ ก็คือเหมือน ถูกส่งมาแต่แค่มันเกิดขึ้นกับอีกศาสนาหนึ่งอ่ะสมมุติว่าถ้าเกิดว่าสมมุตินะ บุตรหลานของเราที่เกิดมาเนี่ย สามารถระลึกชาติได้และได้รับคำสั่ง จาก ใครสักคนหนึ่งที่อยู่เบื้องบน ซึ่งในที่นี้ ประเทศไทยเรานับถือศาสนาพุทธเยอะเนาะก็คงจะต้องเกิดมาในศาสนาพุทธแหละ และพระพุทธเจ้าก็ทรง สั่งเด็กคนนี้ลงมา เหมือนลูกหลานของเราเนี่ยบอกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยส่งตนเองลงมาให้กลับมาเกิดใหม่ เพื่อช่วยให้เหล่า ชาวพุทธเนี่ยสามารถบรรลุถึงขั้นอรหันต์กันได้อ่าอะไรประมาณนี้ แล้วก็บอกว่าตัวเองนะมีฤทธิ์มีความสามารถในการ เชื่อมจิตใจ มีความสามารถในการระลึกชาติ อย่างรู้รับรู้ออกมาสอนธรรมอะไรประมาณนี้ครับ ถามว่ามัน มันผิดไหมเอาความจริงครอบครัวผู้วิเศษในประเทศเราก็มีเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร่างทรงองค์เทพต่างๆ มีการเข้าทรงนับถือองค์นู้นองค์นี้สามารถติดต่อได้ แต่ถามว่าที่มันไม่เป็นประเด็นขึ้นมาก็เพราะว่ามันอยู่ในหมวดของศาสนาฮินดู พราหมณ์ฮินดู เห็นไหมเทพเจ้าแม่กาลี พระนารายณ์เข้ามั่งพญานาคมั่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ซึ่งมันไม่ได้จัดหมวดหมู่อยู่ในพุทธศาสนา แล้วมันก็ไม่ได้มีการเข้ามาบิดเบือนคำสอนของพระพุทธศาสนาที่มีมา อย่างยาวนาน ซึ่งตรงนี้เรา เราไปดูว่าอะไรล่ะที่มันพลาดจนทำให้เกิดประเด็นก็คือ เด็กที่เกิดมาในครอบครัวของเรานะครับ สมมุติเด็กที่เกิดมาในครอบครัวของเราเนี่ยไปรับคำสอนคำสั่งจากพระพุทธเจ้าให้ลงมา แล้วมา เอ่อเผยแพร่คำสอนที่ไม่ได้ตรงกับคำสอนที่เป็นอยู่ในพระไตรปิฎก ทีนี้ตัวพระพุทธศาสนาในประเทศไทยนะครับ ดันมีกฎหมายคุ้มครองไงมีกระทรวงนู่นนี่นั่นคอยดูแลและคุ้มครองตัวพระพุทธศาสนาเอาไว้ไม่ให้มีการบิดเบือนหรือผิดเพี้ยนไปหรือใครมาลบหลู่หรืออวดอุตริมีการมาก้าวล่วงพุทธศาสนานะครับหรือว่ามีใครทำผิดมีนักบวชทำผิดก็จะมีการลงโทษอะไรอย่างเงี้ยมันมีกฎหมายคุ้มครองเพราะเราถือว่าศาสนาของเราเนี่ยเป็นศาสนาพุทธเนี่ยเป็นศาสนาประจำชาติเนาะ ทีนี้ก็ ก็วนกลับไปว่าพอพอลูกหลานของเราที่เกิดมาแล้วบอกว่ามีพลังพิเศษเนี่ย ก็จะสอน ในแบบที่ไม่เป็นอยู่ก็คือสอนในแบบใหม่ไปเลยมีการบิดเบือนคำสอนโดยอ้างว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยสั่งมาซึ่งถ้ามันเป็นเรื่องจริง สิ่งที่ ลูกหลานของเราทำเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ถูกต้อง เพราะพระพุทธเจ้าสั่งมาไงใช่ไหมพระพุทธเจ้าบอกเฮ้ยคุณกำลังหลงทางนะ สองพันห้าร้อย กว่าปีเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยคุณบิดเบือนคำสอนของเราไปจนมันหลงทางพระไตรปิฎกที่สังคายนาออกมาในปัจจุบันเนี่ยคือผิดหมดเลยก็เลยส่ง ส่งเด็กคนนึงมาเกิดใหม่ให้มาเผยแพร่คำสอนที่ถูกต้องและแนวทางที่ถูกต้องถ้าเกิดมันเป็นแบบนั้นจริงๆถ้ามันเป็นเรื่องจริงเนี่ยถามว่ามันผิดไหมมันไม่ผิดนะครับแต่แค่คุณจะต้องทำยังไงก็ได้เพื่อให้คำสอนใหม่ของคุณเนี่ยออกไปเป็นที่ยอมรับแก่เหล่าชาวพุทธในประเทศ มันก็จะอาจจะเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรอะเหมือนของคริสต์อะที่ ที่มีคัมภีร์ใหม่ กับคัมภีร์เก่าเอออันนี้ก็จะเป็นพุทธใหม่กับพุทธเก่าอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นแบบนั้นได้ในกรณีแบบนี้นะครับซึ่งมันก็อยู่ที่การขึ้นอยู่กับการยอมรับของชาวพุทธส่วนมากนะครับว่าจะยอมรับไหมในคำสอนใหม่ที่ลูกหลานหรือเด็กคนนึงจะเอาคำพูดของพระพุทธเจ้าที่อ้างว่าพระพุทธเจ้าสั่งมาเนี่ยมาบอก แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นผลกระทบต่อมา แปลว่าสิ่งที่เราเรียนทั้งหมดที่เป็นพุทธศาสนาจะต้องเปลี่ยนแปลงทั้งหมด นี่แค่ในประเทศก่อนนะเปลี่ยนแปลงทั้งหมดกระทรวงศึกษาธิการนี่จะต้องออกหลักสูตรแกนกลางใหม่เปลี่ยนระบบคำสอนของพุทธศาสนาใหม่ทั้งหมด ความจริงประเด็นมันจะไม่เกิดขึ้นแรงขนาดนี้นะถ้าว่าบุตรหลานของเราที่เกิดมาเนี่ยไม่ได้ไม่ได้อ้างถึงคำพูดของศาสนาพุทธหรือว่า ของเอ่อคำสั่งของพระพุทธเจ้าแต่ถ้าถ้ามันเป็นจริงๆอ่ะมันเกิดขึ้นมาจริงๆแล้วอ่ะ มันเป็นประเด็นขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ต้องต้องต้องทำยังไงก็ได้ให้บรรลุเป้าหมายที่พระพุทธเจ้าส่งมาใช่ไหม ก็ต้องคุณต้องไปต่อสู้ คุณต้องทำอย่างไรก็ได้คุณจะกรีดเลือด เฉือนเนื้อตัวเองหรือจะอะไรก็ได้เพื่อให้คำสอนของคุณเป็นที่ยอมรับ อย่างพระเยซูคริสต์ก็ พยายามเต็มที่ยอมทุกอย่างจนสุดท้ายก็จบที่ไม้กางเขนก็ยังไม่รอดที่จะโดนไม้กางเขนขนาด ท่านทรงเอ่อพระองค์ทรงแบบแสดงอิทธิฤทธิ์บ้างนะมีการแสดงอภินิหารต่างๆมากมายระหว่างที่ท่านเดินทางเนี่ย ยังไม่พ้นไม้กางเขนและถามว่าปัจจุบันเนี่ยในยุคเนี้ยในยุคนี้ที่อะไรก็ดูเหมือนจะพิสูจน์ได้ไปซะทุกอย่างเนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องยากมากๆกับการที่คุณจะนำคำสอนใหม่ออกมาแล้วสอนชาวพุทธในปัจจุบันเนี่ยนะครับ แถมมีกฎหมายครอบคุ้มครองเอาไว้อีกเนี่ย แปลว่าคุณนอกจากต้องเปลี่ยนคำสอนแล้วคุณต้องเปลี่ยนกฎหมายด้วย เปลี่ยนการเรียนรู้ด้วย แค่ในประเทศไม่พอนะครับ เพราะการอุบัติขึ้นหรือการลงมาจุติของผู้ได้รับคำสั่งจากพระพุทธเจ้าเนี่ย แปลว่าชาวพุทธทั่วโลก จะต้องยอมรับคุณด้วยนะ คุณจะต้องไปเรียก เอ่อ ชาวพุทธต่างประเทศเนี่ยมาทำยังก็ได้มารับฟังคำสอนของคุณแล้วยอมรับคุณให้ได้ แล้วมันเป็นปัญหาที่ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในประเทศหรือในจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งนะ มันคือปัญหาที่สุดท้ายแล้วมันก็จะ worldwide อ่ะ มันจะลามไปทั้งโลก ดังนั้นการที่คุณบอกว่าคุณเป็น คุณก็ต้องพยายามทำให้ได้ พิสูจน์ให้ได้ เอางี้ผมว่า มันมีแนวทางสมมติลูกหลานเราเกิดมาแล้วมีพลังพิเศษ บอกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นสั่งมา สั่งมาให้มาเผยแพร่ แล้วมีคนกลุ่มหนึ่งออกมาต่อต้าน เป็นกลุ่มด้านกฎหมาย กลุ่มด้านสิทธิเด็กและเยาวชน หรือกลุ่มอะไรต่างๆเนี่ยที่ออกมาแล้ว ไม่โอเคกับการที่บุตรหลานของเราเป็นผู้มีพลังพิเศษ แล้วขัดขวาง ขัดขวางกระบวนการ ขัดขวางกระบวนการการเผยแพร่ พุทธวจนะใหม่ ที่พระพุทธเจ้าทรงส่งมาหรือสั่งมาเนี่ย คือเราย้อนกลับไปก่อนในสมัยพุทธกาลเราก็จะเห็นว่ามันจะมีตำนานเรื่องเล่าเนาะที่เกิดขึ้นไม่รู้จริงหรือเปล่าว่าผู้ที่ทำร้ายพระพุทธเจ้าเนี่ยสุดท้ายก็จะโดนธรณีสูบหรือไม่ว่าก็โดนอิทธิฤทธิ์อะไรก็ตามเนี่ย ทำให้ถึงแก่ความตายนะ ดังนั้นเนี่ยผมว่าในมุมมองนี้นะเรา ถ้าบุตรหลานของเราเนี่ยเป็นแบบนั้นจริงๆคุณต้องสู้สู้ให้ถึงที่สุดไม่ได้สู้ในด้านกฎหมายนะคุณสู้ไปเลยคุณยื้อที่จะสอนคำสอนใหม่ไปแล้วเดี๋ยวสุดท้ายถ้าคุณเป็นจริงๆอ่ะเดี๋ยวคนกลุ่มที่ต่อต้านคุณอ่ะก็ถูกธรณีสูบแหละเพราะว่าเป็นถือว่าคนกลุ่มนั้นน่ะกำลังกระทำโดยการ ขัดขวางต่อพระประสงค์ของพระพุทธเจ้า อ่ะพูดถึงพระพุทธเจ้าหน่อย ถ้าพระพุทธเจ้าสั่งมาจริงๆอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องเปลี่ยนคือคำว่าปรินิพพานแปลว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้ปรินิพพานปรินิพพานไม่ได้หมายถึงการ ดับ ดับสิ้นดับสูญไปจากโลกและจักรวาลนี้ แต่เป็นแค่การตายแล้วไปอยู่ในสวรรค์ชั้นใดชั้นหนึ่งแล้วก็ ก็สั่งใครก็ไม่รู้ไงลงมาเกิดแล้วก็สอนใหม่อย่างเงี้ยซึ่งแปลว่า พระพุทธเจ้าก็จะไม่ใช่แค่มนุษย์แต่เป็นเทพละเปลี่ยนบทบาทจาก มนุษย์พอตายเสร็จกลายเป็นเทพการปรินิพพานต้องเปลี่ยนความหมายละหนึ่งต่อไปองค์ความรู้เรื่องเอ่อการแบ่งหมวดเป็นเทวนิยมหรืออเทวนิยมนี่ก็ต้องเปลี่ยนแล้วเพราะว่าพระพุทธเจ้าไปรับบทเป็นเทพแล้วต้องไปพุทธศาสนาต้องไปอยู่ในเทวนิยมแล้วจะอยู่อเทวนิยมไม่ได้ความเป็นวิทยาศาสตร์ของพุทธศาสนาเนี่ย พังพินาศล้มกระเนระนาด ดังนั้นพอ พอเด็กคนนึงเนี่ยสามารถ ลงมาพูดแบบนี้ได้เนี่ยถ้าเกิดเขาพิสูจน์ได้โดยการเขาเสกอะไรก็ไม่รู้ขึ้นมา เสก อะไรสักอย่างเนี่ยที่ทำให้แบบทุกคนอึ้งและเป็นประจักษ์ได้คือทุกคนเห็นรับรู้ ใครหือใครอือสั่งชี้นิ้วปุ๊บธรณีสูบตายอย่างเงี้ย มันจะ พังแนวความคิดหรือความเชื่อของคนทั้งโลกล้มคลืนกันเป็นโดมิโนเลยนะระบบการปกครองหรือเศรษฐกิจต่างๆจะพังทลายทั้งหมดเพราะวิทยาศาสตร์จะไม่ใช่ศาสตร์ที่คนเชื่อแหละ เพราะตอนนี้มันมีผู้มีพลังพิเศษเกิดขึ้นจริงๆมีเวทมนต์เหมือนในหนังแฟนตาซีเลย และมันก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองมันจะต้องมีกระทรวงเวทมนต์เกิดขึ้นแน่ๆแล้วก็ต้องมีผู้ที่คอยดูแลเรื่องอ่ะนู่นนี่นั่น แล้วแล้วทีนี้จะทำยังไงกันต่อเรื่องมันดูยุ่งเหยิงมากเลยถ้ามันเกิดขึ้นจริง ก็ต้องสู้ต่อไปแต่ทีเนี้ยในปัญหาที่เกิดขึ้นคือพอลูกหลานของเราเกิดมาแล้วพยายามจะเผยแพร่ศาสนาเนี่ย แต่คุณดันทำแบบว่าเปิดคอร์สให้เสียเงินเข้ามาเรียนกันเนี่ย มันก็เลยเป็นเรื่องของการที่มีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ยุ่งยากและวุ่นวายเข้าไปใหญ่ ในความเป็นจริงคือคุณไม่ต้อง ไม่ต้องไปคิดเปิดคอร์สนะถ้าลูกหลานเกิดมาในครอบครัวคุณแล้วครอบครัวของคุณมีผู้วิเศษคุณไม่ต้องไปเก็บเงินเขาหรอกครับยังไงบัญชานั้นก็คือบัญชาที่ใหญ่ที่สุดที่สั่งมาจากพระพุทธเจ้าเนี่ยคุณยังไงคุณก็ต้องทำตามให้ได้ คุณเผยแพร่ฟรีไปเลยคุณเผยแพร่ฟรีดันทุลังฟรีแจกเงินแจกทองให้เขาเข้ามาฟังคุณก็ต้องทำเพราะบัญชาของพระพุทธเจ้าสั่งมาแล้วยังไงคุณก็ต้องทำคุณจะมาเก็บเงินเลือกเฉพาะคนที่สามารถเข้าถึงคุณได้อันนี้คุณคุณผิดแล้วนะคุณทำไม่ได้นะครับอันนี้ผมบอกครอบครัวนะที่ครอบครัวใครก็ตามที่มีผู้วิเศษเกิดมานะผมไม่ได้กล่าวอ้างถึงใครนะคุณคุณจะต้องให้ทุกคนสามารถเข้าถึงคุณได้ ทีนี้ประเด็นใหญ่คือ แล้วถ้าเกิดสิ่งที่กล่าวอ้างมาทั้งหมดไม่ใช่ความจริงล่ะ เป็นแค่เรื่องที่มโนขึ้นเป็นเรื่องที่ สมมุติขึ้นมาโกหก โหเรื่องใหญ่นะครับ มันคือเรื่องใหญ่เลยเพราะว่าถ้าเกิดคุณมันเป็นเรื่องโกหกแล้วคุณรู้กันแค่ในครอบครัวเนี่ยมันก็ยังจบง่ายไงแต่ตอนนี้เรื่องประเด็นมันดังไปทั้งประเทศอะมันลามไปถึงด้านกฎหมาย อ่ะสมมุติสมมุติว่าถ้าเกิดคุณไปทำอะไรให้มันดังดังไปเป็นเรื่องของทั้งประเทศเรื่องของทั้งโลกเนี่ยเรื่องที่มันเกี่ยวข้องไปจนคุณอ้าง อ้างพระพุทธเจ้าอ้างนู่นอ้างนี่อ้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วสุดท้ายคุณไม่สามารถพิสูจน์ได้คุณรู้อยู่แค่คนเดียวหรือเฉพาะกลุ่มที่คุณศรัทธาคุณไม่สามารถพิสูจน์ต่อคนส่วนมากได้สุดท้ายคุณก็ต้องยอมรับชะตากรรม ในด้านทั้งกฎหมายเนี่ยก็จะลงโทษคุณแบบสุดๆด้านสังคมก็จะประณามคุณแบบสุดๆเหมือนกันว่าคุณเป็นพวกขี้โกหกเป็นพวกอุปโลกเป็นพวกโรคจิต ซึ่งตรงนี้แหละมันเป็นสิ่งที่ต้องบอกว่ามันเป็นเหมือนดาบสองคมนะคุณต้องรู้ตัวเองอยู่แล้วว่าคุณเป็นจริงไหมถ้าคุณไม่ใช่จริงๆคุณเตรียมรับผลกรรมได้เลยกฎหมายก็ช่วยอะไรคุณไม่ได้หรอกครับไม่มีกฎไหนคุ้มครองผู้วิเศษนะที่นี่ไม่ใช่โลกของแฮร์รี่พอตเตอร์หรือฮอกวอตส์ที่จะมีกระทรวงเวทมนต์ ที่คอยมาดูแลพวกผู้วิเศษให้รอดพ้นจากมักเกิลอะไรประมาณนี้มันไม่ใช่ไงมันนี่คือโลกของความจริงนะครับ ดังนั้นสิ่งที่คุณจะต้องพิสูจน์ก็คือคุณต้องพิสูจน์ให้เห็นให้ได้ว่าอิทธิฤทธิ์หรือเวทมนต์ที่คุณมีอยู่เนี่ยมันเป็นของจริงเท่านั้นเลยคุณถึงจะรอดพ้นได้ถ้าคุณยังพิสูจน์ไม่ได้ข้อกฎหมายคุณก็ไม่มีประโยชน์อะไรครับแต่คุณก็มาเป็นพวกโกหก หลอกลวง ละเมิดผู้สโหข้อหาคุณมากมายครับ เหมือนตามกฎฟิสิกส์เนาะที่เขาบอกว่า ปฏิกิริยาเท่ากับ เอ่อแรงกริยาเท่ากับแรงปฏิกิริยาอ่ะเข้าใจไหมเขาจะหมายถึงว่ากรรมก็คือเท่ากับกรรมกรรมคือการกระทำเนาะคุณทุบโต๊ะลงไปแรงเท่าไหร่แรงที่สะท้อนกลับจากโต๊ะขึ้นมาก็จะแรงเท่านั้นเหมือนกันดังนั้นคุณทำอะไรลงไปเนี่ยสิ่งที่มันกระทบกลับมาเนี่ยมันจะแรงขึ้นตามเท่าที่คุณทำไปเนี่ยแหละครับ ดังนั้นก็ฝากไว้คิดสำหรับครอบครัวใครที่กำลังมีบุตรหลานที่เกิดมาแล้วบอกว่ามีเป็นตัวเองเป็นผู้มีพลังพิเศษนะครับ พยายามตรึกตรองไตร่ตรองให้ดีก่อนที่จะทำอะไรจนประเจิดประเจ้อเป็นเรื่องใหญ่จนสุดท้ายหันหลังกลับไม่ได้ครับ ยังไงสำหรับวันนี้ก็คงต้องฝากไว้ให้คิดกันเท่านี้สำหรับใครที่มีความเห็นที่แตกต่างหรือมีแนวความคิดที่เหมือนหรืออยากจะมาบ่นมาถกเถียงอะไรกันก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับยังไงก็รบกวนช่วยคอมเมนต์กันอย่างมีมารยาทหรือจะด่าก็ด่าเบานิดนึงนะอย่าด่าแรงกันมากนะครับผิดพลาดประการใดยังไงก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ